แม่แม่ที่ชอบกินเผ็ดรีบมาดู เพราะคนท้องกับของเผ็ดอาจไม่ได้คู่กันเสมอไป มาดูกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เติมกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้คลอดง่าย ลูกเกิดมาแข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่จนค่ะ แม่ท้อง บางทีก็ปากเปรี้ยว อยากกินของรสเผ็ดจนลืมไปว่าตัวเองทานได้แค่ไหน จริงๆแล้วแม่ท้องสามารถทานเผ็ดได้นะคะ แต่ไม่ควรทานปริมาณมาก ไม่ควรทานเกิน 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ เพราะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายตัวเองแน่นอน โดยเฉพาะร่างกายที่ต้องแบกรับน้ำหนักลูกขนาดนี้ การทานเผ็ดบ่อยครั้งมากๆ จะส่งผลกับแม่ท้องได้ยังไง มาดูกันค่ะ ข้อที่ 1 ผลกระทบกับระบบย่อยอาหาร การกินเผ็ดอาจทำให้เกิดอาการแสบร้อนกลางท้องหรือกรดไหลย้อนได้ง่ายๆ เพราะพอกินเผ็ดเข้าไปกระเพาะอาจจะผลิตน้ำกรดมากขึ้น ทำให้ไหลย้อนขึ้นไปที่หลอดอาหาร ส่วนช่วงท้องยิ่งเสี่ยงมากขึ้นค่ะ เพราะฮอร์โมนที่เปลี่ยนไปร่างกายทำให้กล้ามเนื้อที่กั้นระหว่างกระเพาะและหลอดอาหารหลวมขึ้น เลยทำให้กรดไหลย้อนเกิดขึ้นได้กับคนท้องได้ง่ายมากขึ้น ข้อที่ 2 กระตุ้นระบบประสาท พริกที่ทำให้เผ็ดร้อนมีสารแคปไซซิน ซึ่งอาจกระตุ้นให้เกิดอาการปวดท้องหรือท้องเสียในบางคน โดยเฉพาะในผู้ที่มีระบบย่อยอาหารไวอยู่แล้วอย่างแม่ท้อง หากทานเผ็ดปริมาณมากอาจทำให้เกิดอาการไม่สบายท้องและท้องอืดตามมาได้ค่ะ ข้อที่ 3 ส่งผลต่อการนอนหลับ หากทานเผ็ดก่อนนอนอาจทำให้เกิดอาการแสบร้อนกลางท้องหรือกรดไหลย้อนได้ ซึ่งส่งผลให้ไม่สามารถนอนหลับได้ดีค่ะ การนอนที่ไม่เพียงพออาจกระทบต่อสุขภาพคุณแม่ และรวมไปถึงทารกในครรภ์ด้วย ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงอาหารเผ็ดในช่วงใกล้เวลานอนนะคะ ข้อที่ 4 ส่งผลต่อการรับประทานอาหาร แม้ว่าการทานอาหารเผ็ดจะไม่ส่งผลโดยตรงต่อทารกในครรภ์ แต่หากคุณแม่มีอาการท้องเสียหรือแสบร้อนกลางท้อง อาจส่งผลให้คุณแม่ไม่สบายตัว และอาจมีผลกระทบต่อการรับประทานอาหาร หรือการดูแลตัวเองในระยะยาวได้ค่ะ การกินเผ็ดระหว่างการตั้งครรภ์ไม่ได้มีการกำหนดจำนวนครั้งที่ชัดเจนว่าไม่ควรกินเกินกี่ครั้งต่อสัปดาห์ เพราะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เช่น ความสามารถในการย่อยอาหารของคุณแม่ ความทนทานต่อรสเผ็ด และอาการต่างๆ หากคุณแม่ต้องทานอาหารเผ็ด ควรเลือกอาหารที่มีรสเผ็ดในระดับที่พอเหมาะ และไม่ทานปริมาณมากเกินไป หากมีอาการไม่สบายท้อง ควรลดการทานเผ็ดลงค่ะ และหากอาการไม่ดีขึ้น ควรปรึกษาคุณหมอ เพื่อรับคำแนะนำและการรักษาที่ถูกต้องนะคะ ดูแลตัวเองให้ดี ก็เหมือนดูแลลูกไปด้วยเช่นกัน
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย